ในคลิปนี้นะคะก็พามาชมไร่นา สวนผสมหลังจากที่เก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็พามาชมนะคะ เราก็จะไถดะเอาไว้นะคะ ทิ้ง ให้ หญ้านะคะ มัน เปื่อยกลายเป็นปุ๋ยนะคะ อันนี้ก็พามาชม ไรนาสวนผสมนะคะอันนี้ก็เป็นสระที่ ปลูกพืชผักเอาไว้นะคะ ผักผลไม้ มีทั้งผลไม้ มี มะม่วง มีมะพร้าว มีดอกแค มีหลายอย่างนะคะที่ปลูก เงาะ สะเดา ทุเรียนนะคะ ผักที่เราปลูกไว้มีหลายอย่างนะคะ มีมะยม นี่ก็เป็นยางนานะคะ ยางนากับ ต้นไม้สักนะคะ ถัดมานี้ก็เป็น นาที่เราเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็มาไถดะเอาไว้ นี่นะคะ ไถดะเอาไว้แล้วก็ ตัดหญ้าที่มันรกๆนะคะ ให้มันเตียนโล่ง ให้มันสะอาดนะคะ ดูให้มันงามตานะคะ นี่ก็พามาชมนะคะ นี่ พามาชม จะว่า สามร้อยหกสิบ องศาก็ว่าได้นะคะ พามาชม ทุกบรรยากาศนะคะ อันนี้ ไรนาสวนผสมที่ปลูกพืชผักเอาไว้นะคะ มีทั้งไม้ยืนต้นแล้วก็ ไม้ที่กินผลนะคะ นี่ ฝั่งไก่ริบๆนู้นก็เป็น ฝั่งนู้นนะคะ ก็จะเป็นหน่อไม้นะคะ แล้วก็ต้นไม้ที่เราปลูกเป็นดอกนะคะ เป็นไม้สีเหลืองๆ นี่ก็ พาเดินชม ทั่ว บริเวณนะคะ นี่ก็เป็นสระ สระนี้ก็ ก็มี เลี้ยงปลาไว้ด้วยนะคะ นี่ก็เลยพามาชม นี่นะคะ พอทำความสะอาดตัดหญ้าตัดอะไรเรียบร้อยแล้ว มันก็จะสวยดูโล่งสะอาดตานะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ นี่ก็เลยพามาชม ถ้าเกิดว่าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไป สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย